สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิโคลโรบิน ที่ว่าในช่วง 2 ปี time skip ที่โรบินได้ไปอยู่กับคณะปฏิวัติ เธอนั้นได้ไปฝึกฝนท่าใหม่หรือว่าพลังใหม่อะไรมาหรือเปล่า โดยเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาของคลิปก็ต้องขอเตือนไว้อีกเช่นเคยนะว่า เนื้อหาในคลิปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์และการมโนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยนิโคลโรบินในตอนล่าสุดเธอนั้นก็ได้โผล่มาช่วยซันจิ ที่ร้องเรียกนิโคลโรบินเพราะว่าเขานั้นไม่สามารถต่อสู้กับผู้หญิงได้ โดยนิโคลโรบินก็ได้มาตามเสียงร้องของซันจิ แล้วก็ได้มีการปะทะกันกับแบล็กมาเรียเล็กน้อย และนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นนิโคลโรบินได้ต่อสู้แบบจริงจัง เพราะว่าตั้งแต่นิโคลโรบินได้เข้ากลุ่มหมวกฟางเราก็จะไม่เห็นเลยนะว่า เธอนั้นจะได้ต่อสู้แบบจริงจังหรือว่าเอาจริงเลยสักครั้ง และก็ในช่วง 2 ปี time skip มันก็จะมีเรื่องราวที่ว่าโรบิน เธอนั้นได้ไปอยู่กับคณะปฏิวัติในช่วงนั้น โดยคนอ่านอย่างเรานั้นก็รู้กันดีนะว่าในช่วง 2 ปี time skip มันคือช่วงเวลาที่กลุ่มหมวกฟางนั้นแยกย้ายกันไปฝึกฝนความสามารถ แล้วเมื่อครบ 2 ปีพวกเขานั้นก็จะกลับมาพบกันอีกครั้ง แต่ว่าเรื่องราวที่ว่าโรบินได้ไปทำอะไรที่คณะปฏิวัติ ในเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา แต่ว่าในเนื้อเรื่องภาคเดโรซาก็จะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของซาโบนะฮะ ว่าหลังจากที่เขานั้นอยู่ที่คณะปฏิวัติ เขานั้นมีความสามารถและความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นขนาดไหน แล้วเราก็จะเห็นได้นะว่าซาโบนั้นมีฮาคิเกาะที่แข็งแกร่ง และความสามารถของซาโบนั้นก็มีมากพอที่ทำให้เขาสามารถต่อกรกับพลเรือเอกฟูจิโทระได้ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าตอนที่นิโคลโรบินอยู่ที่คณะปฏิวัติเธอนั้นจะได้ฝึกฝนฮาคิก่อนหรือเปล่า เพราะว่าด้วยพลังผลปีศาจของโรบินอย่างเดียวนั้นก็ทำให้เธอโกงมากอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการโจมตีหรือว่าจำนวน พลังผลปีศาจของโรบินนั้นก็มีความสามารถทุกด้าน และมันก็จะเหลืออยู่แค่อย่างเดียวนั่นคือนิโคลโรบิน เธอนั้นไม่สามารถจับหรือว่าโจมตีผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโลเกียได้ ตัวอย่างเช่นในตอนที่นิโคลโรบินนั้นอยู่คอคไดก็จะเห็นได้นะว่า โดยความสามารถของนิโคลโรบินที่โกงขนาดนี้ แต่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ที่มีพลังผลปีศาจสายโลเกีย พลังผลปีศาจของโรบินนี่ก็เรียกได้ว่าแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโรบินฝึกฝนฮาคิก่อนและเธอนั้นสามารถใช้ได้ มันก็จะเป็นการกลบจุดอ่อนด้านพลังของนิโคลโรบิน ที่เธอนั้นไม่สามารถจับหรือว่าโจมตีผู้ใช้พลังผลปีศาจสายโลเกียได้นั่นเอง และทีนี้เราก็จะมาพูดถึงร่างใหม่ของโรบินกันบ้างนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องในตอนล่าสุด เราก็จะเห็นได้นะว่าโรบินนั้นมีความมั่นใจเป็นอย่างมาก ว่าเธอนั้นจะต้องสามารถเอาชนะแบล็กมาเรียได้อย่างแน่นอน มันก็เลยน่าสงสัยนะว่าโรบินในตอนนี้มีท่าไม้ตายใหม่ หรือว่าท่าโจมตีใหม่ที่กำลังจะเปิดเผยออกมาหรือไม่ เพราะว่าด้วยพลังผลปีศาจของโรบินในตอนนี้มันก็จะโกงมันอย่างมากนะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการงอกแขนงอกขาขนาดยักษ์ หรือแม้กระทั่งการสร้างร่างปลอมโรบินนี่ก็สามารถทำได้แล้ว แล้วก็เนื้อเรื่องวันพีซในปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีการพูดถึงนะว่า ถ้าเกิดว่าผลปีศาจของแต่ละคนนั้นตื่นมามันจะมีความสามารถยังไง มันก็เลยทำให้น่าสนใจขึ้นมานะว่าถ้าเกิดนิโคโรบินพลังผลปีศาจของเธอนั้นตื่นขึ้นมามันจะมีความสามารถแบบไหน โดยก่อนหน้านี้ทั้งโดฟามิงโกและก็คาตาคุริ พลังผลปีศาจของพวกเขาทั้งคู่ได้ตื่นขึ้นมาก็จะเห็นได้นะว่า มันสามารถเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบให้กลายเป็นพลังผลปีศาจได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่านิโคโรบินที่มีพลังในการงอกแขนงอกขาอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าผลปีศาจของโรบินนั้นตื่นขึ้นมา พลังของผลฮานาฮานามันจะมีรูปแบบออกมาเป็นยังไงนะฮะ โดยก่อนหน้านี้เนื้อเรื่องนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ว่าโซโล เขานั้นสามารถใช้ท่าอุชุล่าที่เป็น3หน้า6มือ และในการ์ตูนเรื่องอื่นมันก็จะมีพลังที่คล้ายๆแบบนี้นะฮะ และมันก็เป็นพลังที่โรบินนั้นก็น่าจะใช้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือเทพคานนอนหรือว่ากวนอิมพันมืออะไรพวกนี้นะฮะ เพราะว่าด้วยความสามารถของผลปีศาจของโรบิน มันก็น่าจะทำให้เธอนั้นสามารถงอกมือออกมาได้มากมาย แต่ว่าในตอนนี้ก็จะเห็นได้นะว่าโรบิน เธอนั้นสามารถงอกแขนขนาดยักษ์ออกมาได้ไม่กี่ครั้งเท่านั้น ซึ่งนั่นก็เพราะว่าแขนขนาดยักษ์ของโรบิน มันคือแขนขนาดเล็กที่เรียงต่อกันจนกลายเป็นแขนยักษ์ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดผลปีศาจของโรบินนั้นตื่นขึ้นมา โรบินนั้นอาจจะสามารถใช้ท่ามือยักษ์ที่เป็นท่าพันมือเคลือบฮาคิแล้วก็ใช้ในการโจมตีศัตรู เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าในอนาคตหลังจากนี้โรบินนั้นอาจจะสามารถใช้ท่าพวกนี้ในการต่อสู้ได้ก็เป็นได้นะฮะ โอเคและเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องเรา แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ